ครับนักเรียนครับ ตามที่นะครับตามที่เรา สัญญากันไว้นะครับ ว่าวันพฤหัสบดีนะครับ เราจะมาทำอาหารนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับอาหารที่จะเอาไปให้กับน้องรัฟลีเมอร์ของเราได้กินนะครับ โดยจะมีพี่อาร์มนะครับ พาพวกเราไป ทำอาหารหรือว่าไปเตรียมอาหารนั่นเองนะครับ พี่อาร์มก็น่าจะรอเราอยู่ที่ จุดที่ทำอาหารนะครับ เราไปพบกับพี่อาร์มกันเลยครับมาเลยครับมาทางนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆนะครับ มาเจอกันอีกแล้ว นะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะพาเตรียมอาหารใช่ไหมครูจุ้ย
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพาเตรียมอาหารให้ น้องๆรัฟลีเมอร์นะครับ แล้วก็ให้น้องดูวิธีการเตรียมอาหารนะครับ ว่าอาหารของรัฟลีเมอร์นี้เขากินในลักษณะไหนนะครับ แล้วก็อาหารของเขามีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็จะมีผู้ช่วยด้วยวันนี้ คือน้องทรายนะครับ น้องทรายสุดสวยนะครับ
ครับ
ผู้เตรียมอาหารให้กับรัฟลีเมอร์วันนี้นะครับ
ครับปกติแล้วก็คือน้องทรายก็จะมาเตรียมอาหารตรงนี้ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
น้องทรายนี่ปกติน้องทรายนี่ดูแลอยู่ที่ไหนครับ
ปกติน้องทรายจะดูส่วนแสดงนกเพนกวิน
นกเพนกวินนะครับ
นกเพนกวิน
ครับเรามาที่อาหารของเรานะครับพี่อาร์มครับเดี๋ยวพี่อาร์มแนะนำหน่อยว่ามีอะไรบ้างครับ
โอเค อาหารตอนนี้น้องทรายก็ได้เตรียมไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนอาหารของรัฟลีเมอร์ก็จะเป็นพวกตระกูลผลไม้นะครับ แล้วก็ธัญพืชนะครับ แล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะครับให้เขานะครับ ผลไม้ก็จะเป็นพวกกล้วยมะละกอองุ่น แอปเปิล
ครับ
นะครับ แล้วก็ฝรั่งเนี่ยครับ พวกธัญพืชก็จะเป็นพวกข้าวโพดนะครับ ถั่วลิสงถั่วดินนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะพิเศษหน่อย พิเศษก็จะมีลูกตัวนี้เขาเรียกล
อ๋อู
กเกด
ลูกเกดครับ
ก็ตอนนี้จะมีพิเศษมีลูกเกดมาให้ด้วยสำหรับในการ เป็นอาหารเสริมให้กับลิงนะครับ
ครับ
แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลตอนนี้ก็ลำไยค่อนข้างที่จะออกเยอะนะครับ ก็จะมีลำไยด้วย
ครับ
นะครับ ให้กับลิงด้วยนะครับนี่จะเป็นอาหารเสริมวิธีการทำอาหารเราดูใกล้ๆได้เลยนะครับ
ครับ
วิธีการทำอาหารเราจะหั่นเป็นชิ้นเหมือนลูกเต๋านะครับ เราจะหั่นคล้ายๆเหมือนลูกเต๋านะครับ เพราะว่าพวกนี้ปากของตระกูลลิง โลกใหม่หรือตระกูลไพเมตปากเขาค่อนข้างที่จะเล็ก
ครับ
เราจะหั่นชิ้นใหญ่ไม่ได้ต้องหั่นให้กับพอดีคำนะครับ
ครับ
แล้วก็สังเกตดูที่เราไม่ใส่ถุงมือในการเตรียมอาหารนะครับ เพราะว่าในถุงมือนะครับเขาจะมีแป้งชนิดหนึ่งที่เคลือบในถุงมือไว้นะครับ จะเป็นขาวๆอยู่ด้านใน
ใช่ครับตัวที่ลื่นๆอยู่ด้านใน
ตัวเป็นเลื่อนอยู่ด้านใน ตัวนี้จะมีกลิ่น
ครับ ครับ
ถ้าเราใส่ถุงมือไปแล้วนะครับ แล้วเรามาจับอาหารเนี่ยครับ มันจะผิดกลิ่นของอาหารไป แล้วก็ตระกูลลิงอาจจะกินไม่ได้
ไม่กิน ไม่กิน
แล้วก็ไม่กินด้วย
อืม
นะครับเนี่ยเราจำเป็นต้องไม่ใส่ถุงมือในการเตรียมอาหาร
อืม
ให้กับตระกูลลิงเพราะว่าตระกูลลิงนี่คือหูจะดีจมูกเร็ว
ครับ
ครับผม
อืมหูจะดีแล้วก็จมูกเร็วนะ
อ่า
ที่สัปดาห์ไอ้วันอังคารนะครับวันอังคารที่เราพูดกันว่า ลิงเนี่ยเป็นที่กินมังสวิรัติแต่ว่า พี่อาร์มยังบอกว่ากินพวกสัตว์เล็กๆอย่างเช่นตั๊กแตนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราที่สวนสัตว์อุบลเรามีให้ไหมครับ
อ่าใช่ เรามีให้ครับตัวนั้นเราจะให้เป็นอาทิตย์นะครับ ตัวนั้นจะให้เป็นอาทิตย์ละครั้งเพราะว่าพวกแมลงนี่คือจะเป็นอาหารเสริมของเขานะครับในช่วงเวลาที่เขาหาอาหารไม่ได้
อืม ครับ
หาพวกผลไม้ไม่ได้ในธรรมชาตินะครับเขาก็จะกินแมลงนะครับ แล้วก็แมลงนี่คือจะเป็นอีกหนึ่งชนิดที่สามารถทำให้เขา หลบศัตรูได้ด้วยเวลาเขากินแมลงเขาจะใช้ตัวแมลงในการถูตามขนของเขาด้วยนะครับเพื่อป้องกันศัตรูได้กลิ่นเขาด้วยนะครับ
อ๋อ
ใช่ตัวนี้เป็นเคล็ดลับพิเศษเลยนะครับกับ ตระกูลลาฟลีเมอร์นะครับหรือตระกูลลิง
โอ้อันนี้เป็นความรู้ไม่เคยได้ยินที่ไหนเลยนะครับว่า
ใช่ ใช่
เขาจะเอาใช้แมลงนี่คือพูดง่ายๆคือ กลิ่นตัวนั้นอ่ะที่มันอยู่ตามตัวเขาอ่ะมันจะเป็นกลิ่นของแมลงไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่จะเป็นกลิ่นของแมลงนะครับจะให้ศัตรูไม่รู้นะครับว่าตัวเขาอยู่ตรงไหนนะครับเป็นการป้องกันศัตรูอีกชนิดหนึ่งนะครับในธรรมชาติของเขานะครับ
อืม ครับครับ ครับ วันหนึ่งวันเนี่ยครับรับลีเมอร์ของสวนสัตว์อุบลเราครับกินอาหารเยอะไหมประมาณตกตัวหนึ่งประมาณสักกี่กิโลหรือว่าไม่ถึงกิโล
ถ้าเป็นตระกูลลาฟลีเมอร์นะครับตัวหนึ่ง จะตกอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลกรัม
ใช่ต่อวันนะครับ
อืม ก็คือรวมๆกันทุกอย่างแล้ว
รวมๆกันทุกอย่างแล้ว
อยู่ที่ครึ่งกิโลก็กินกี่ครั้งครับหนึ่งวัน
นะครับ ใช่ครับ โดยธรรมชาติแล้วพวกนี้เขาจะกิน ครั้งเดียวช่วงพบค่ำนะครับ แต่ว่าในสวนสัตว์เราคือเราเลี้ยงในสวนสัตว์อย่างเงี้ยครับแล้วก็เราต้องมาเตรียมอาหารให้เขาเราก็จะให้เขากิน ใกล้เคียงกันนิดนึงก่อนเที่ยงนะครับ
อืม
ให้ครั้งหนึ่งเลยก่อนเที่ยงนะครับ
ครับผมก็คือว่า เราลีเมอร์ที่อยู่กับเราเนี่ยคือก็มีพฤติกรรมที่ การกินที่เป็นรูปแบบของสวนสัตว์อยู่แล้ว
ใช่
ไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดจากที่เดิม
เกิดจากธรรมชาติใช่ครับ
อ่าครับ
เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมบางส่วนของเขาคือการกินอาหาร
ครับ
ไปเล็กน้อยนะครับ
นะครับโอเคครับพี่อาร์มเดี๋ยวอยากจะให้พี่อาร์มนี่ครับช่วยจัดถาดเฉพาะของลีเมอร์ให้ดูหน่อยว่า
อ่า
จะเป็นประมาณนี้นะเราต้องนำไปให้ลีเมอร์ได้กิน
อ่า
จะได้ไหมครับ
ตัวจัดถาดนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้น้องทรายเตรียมอาหารให้เสร็จก่อน
อืม
เดี๋ยวจะพาไปจัดถาดอาหารอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเป็นจุดเตรียมอาหาร
ครับผม อืมครับ
ซึ่งการเตรียมอาหารเราจะเตรียมใส่กล่องในลักษณะนี้เลย
ครับ
ว่าเขาจะมีกล่องอาหารมาให้ พวกผลไม้อะไรก็จะเอามาให้หมดแล้วเรามาเตรียมหั่นเตรียมอะไรลงกล่อง เพื่อที่จะเอาไปให้น้องราฟลีเมอร์อีกทีนึงอยู่เกาะเมื่อวันอังคารที่เราเจอกันแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเจอกันอีกที นะครับที่เกาะราฟลีเมอร์
ครับ
นะครับ
โอเคโอเคครับ หลังจากที่เราได้อาหารที่เราสับแบบรวมๆกันแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ครับพี่อาร์มก็นำมาจัดใส่ถาดใช่ไหมครับพี่อาร์มลองจัดใส่ถาดให้กับน้องๆนักเรียนได้ดูหน่อยครับ
ใช่ครับผม ตอนนี้เราก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งใส่ถาดนะครับให้กับน้องราฟลีเมอร์นะครับทั้ง9ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไข่ต้มด้วย
ครับ
ในลักษณะไข่ต้มนี้เราจะไม่ปอกเปลือกนะครับ ที่เราไม่ปอกเปลือกเพราะว่าพวกนี้เขากินเปลือกได้ด้วยเพื่อเสริมแคลเซียมจากเปลือกไข่ให้เขาด้วยนะครับเพราะพวกนี้เขาจะไม่มีแคลเซียมนะครับจากกระดูกสัตว์นะครับเขาจะได้จากเปลือกไข่นะครับไข่นี้เราจะขยำ
แต่ว่า เราต้องขยำก่อน
เราจะขยำวางไว้ขอบถาดนะครับ
เดี๋ยวผมถือช่วยครับนี่จะได้เห็นชัดๆนะครับ
เราจะขยำวางแบบนี้นะครับ
ครับ ก็ มีทั้งหมด9ตัว
ใช่แล้ว
ก็ต้อง9ฟองไหม
ไม่ครับผม ตอนนี้เราจะเฉลี่ยนะครับวันนี้มีไข่ต้มมาทั้งหมดอยู่7ฟองนะครับเราก็จะให้ราฟลีเมอร์4ฟอง
ครับ
นะครับแล้วก็จะไปให้อีกลิงอีกชนิดหนึ่งเป็นตระกูลไพเมตเหมือนกันนะครับ เป็น ringtail lemur อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้จะเป็นราฟลีเมอร์เราจะให้4ฟองนะครับเพราะราฟลีเมอร์นี้ต้องใส่2ถาดนะครับเพื่อป้องกันการแย่งอาหารกันนะครับ
ครับ ก็แบ่งกันกินนะครับแบ่งกันกิน
ใช่ ต้องแบ่งกันกินนะครับแล้วก็เราจะมาในการ ผสมอาหารเลยนะครับตัวนี้คือในความเชี่ยวชาญนะครับเราจะกะเอาเลยนะครับ
เอาวางเลยครับวางเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวถ้าครูจุ้ยไม่หนักก็วางได้นะครับ
นี่ฮะ เดี๋ยว ผมก็จะชั่งอยู่เหมือนกันนะฮะผมก็จะชั่งว่า
อ๋อจะชั่งอยู่ใช่ไหมครับ
นะฮะ นี่ฮะโอเค
โอเคนะครับ
นี้ก็
จากนั้นจะเป็นถาดหนึ่ง
น่าจะประมาณสัก2กิโลกว่าๆนะครับนี่นะ ถ้ารวมกันละ5กิโลนี่ครับก็คือเกินแล้วนะครับเพราะว่ามี9ตัวนะตัวละครึ่งกิโลนะครับก็เกินมาตั้งครึ่งกิโลนะครับถือว่าได้กินอิ่มนะครับกินแบบเต็มที่เลยนะครับ
ตอนนี้วิธีสังเกตดูเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการให้อาหารลิงนะครับหรือการให้อาหารสัตว์นะครับเราจะให้อาหารสัตว์ ถ้าพรุ่งนี้เรามาเจอว่าอาหารสัตว์เหลืออย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขาอิ่ม
ครับ
แต่ว่าถ้าในถาดอาหารหมดเลยแสดงว่าเขาไม่อิ่ม
ก็คือ ครับ
เราต้องเพิ่มอาหารให้เขาอีกทีหนึ่ง เพราะปริมาณอาหารก็ค่อนข้างที่จะกินเยอะขึ้นถ้าเกิดในถาดนั้นอาหารหมดนะครับ
อ๋อ ครับอ๋ออันนี้คือ
เคล็ดลับเลย
เคล็ดลับนะครับโอ้นักเรียนก็บางคนก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดฮะก็ลองไปสังเกตดูก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เอาไปทำที่บ้านก็ได้เนาะ สังเกตดูอาหารนะครับมันจะมีเนี่ยครับมีถั่วแล้วก็มีลำไยอันนี้เราไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องปอกเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะกัดกินของเขาเองนะครับตัวนี้
นะฮะเดี๋ยวพอเวลาเราเข้าไปในนั้นนะฮะเข้าไปในนั้นในโซนแสดงของลีเมอร์นะฮะเดี๋ยว
ใช่ครับ
จะได้รู้ว่ากินแบบไหนกินยังไงด้วยนะครับ โอเค
พอเราเตรียมอาหารเสร็จแล้วนะครับเราใส่ถาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ข้างในส่วนแสดงกันถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
มาครับ หยิบคนละหนึ่งถาดนะครับแล้วก็เดินนะครับ นักเรียนครับเราก็มาอยู่กันที่ในส่วนแสดงนะฮะของรัฟลีเมอร์นะครับ แต่ตอนนี้ครับอาหารก็พร้อมแล้วนะครับน้องๆลีเมอร์ ก็พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพี่อาร์มครับพาไปให้อาหารหน่อยครับ
โอเคครับ
นะฮะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกินอาหารของเขานะครับที่แบบไม่ปอกเปลือกเขาจะกินในลักษณะไหนอย่างถั่วต้มหรือถั่วดินที่เราต้มนะครับ
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้ยโดดมาแล้วไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้
ครับ อ้าว
ขึ้นกินเองเลยตัวนี้จะเป็นแก๊งลูกของเขาเลยนะครับที่พูดไปในวันอังคารที่แล้วนะครับ
โอ้ดึง
แล้วก็จะมีแก๊งแม่มาด้วยนะครับตอนนี้ นี่รู้สึกว่าแก๊งลูกๆนี้จะเริ่มซนแล้วกำลังเริ่มกินอาหารด้วยแล้วนะครับ สังเกตดูชิ้นอาหารนะครับที่บอกไปนะครับเราจะหั่นคล้ายๆลูกเต๋าให้พอดีกับปากของเขานะครับถ้าเราหั่นใหญ่ไปนะครับเขาก็จะกินลำบากนิดนึงนะครับตรงนี้
นี่ดู เอาหล่นละ ฮะ โหนี่หยิบแล้วก็ใส่ปากนะครับเหมือนกับคนกินเลยครับเนี่ยครับ
ใช่
เนี่ยครับนี่
สังเกตดูถ้าส่วนอาหารที่มีความหลากหลายนะครับเขาก็จะเลือกกินสิ่งที่เขาชอบก่อน
ครับ
นะครับสังเกตแต่ละตัวจะชอบกินไม่เหมือนกันนะครับบางตัวก็จะกินกล้วยก่อนบางตัวก็จะกินมะละกอก่อน
นี่ครับนี่ครับนักเรียนครับนี่เนี่ยตัวนี้กำลัง
ตัวนี้กำลังกินลำไยเลย
กิน ลำไยฮะเห็นไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะล่อนเปลือกออกมา
นี่ครับ นี่เหมือนที่บอกไว้ครับว่าเหมือนพี่อาร์มบอกว่าไม่ต้องปอกเปลือก
ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ
อันนี้คือเป็นธรรมชาติของสัตว์
ธรรมชาติของเขาเลยนะครับ
ครับ
เขาคายเปลือกออกมาแล้ว
นี่ของสัตว์เกือบทุกชนิดอยู่แล้วว่า ในธรรมชาติเขาไม่มีใครมาปอกให้เขาอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ปกติแล้วเราจะถือแบบนี้ใช่ไหมฮะหรือยังไง
เดี๋ยวเราจะวางให้นะครับเดี๋ยวจะวางให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้ก็สาธิตให้ดูนะครับลักษณะการทำเดี๋ยววันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อน
ครับผม อู้ อืม ครับครับ
ตอนนี้คือวิธีการกินอาหารของลิงแล้วก็วิธีการให้อาหารของลิงนะครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ขอลา นะครับสำหรับน้องๆนักเรียนนะครับแล้วก็ ครูจุ้ยไปก่อนนะครับในวันนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้ขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับการเข้าเที่ยวชม ตามสถานที่ต่างๆตามในป่าหรือตามสวนสัตว์ก็ได้นะครับ ขอฝากนิดนึงเราห้ามรังแกสัตว์นะครับอันนี้ข้อควรระวังเลยห้ามไปรังแกเขาหรือทำให้เขาตกใจนะครับถ้าทำให้เขาตกใจนี่คือเขาจะระแวงเราเพราะส่วนมากสัตว์ป่าเขาจะไม่ทำร้ายเราก่อนนอกจากเราจะไปทำร้ายเขาก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณพี่อาร์มเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้
ขอบคุณครับ
ความรู้ทั้งสอง ตอนเลยนะครับทั้งในวันอังคารและก็วันพฤหัสนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องส่งสตูดิโอกันนะครับเพื่อไปยังท้ายรายการนะครับไปเลยกันเลยครับ
ครับ ครับบ๊ายบาย